แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวลือๆนะครับว่าเตรียมที่จะเสริมต่างชาตินะครับมีทั้งตำแหน่งกองหน้าแล้วก็ตำแหน่งกองหลังนะครับโดยสมาคมเนี่ยได้ประกาศสามทีมที่จะมาเข้าร่วมศึก Kings Cup แล้วนะครับก็มีใครบ้างล่ะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูข่าวข่าวตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ายังคึกคักอยู่ทุกวันนะคุณผู้ชมฮะซึ่งในช่วงนี้หลายๆทีมเองก็ทยอยเปิดตัวนักเตะใหม่ๆเกือบทุกวันเลยนั่นเองนะครับไปดูเมืองทองกันนิดนึงฮะในช่วงนี้ก็มีข่าวเยอะเลยเรื่องของการเสริมทัพนะครับมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับหลังจากที่ แฟนๆก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะเสียนักเตะตัวหลักไปหลายคนเนี่ยจะมีเข้ามาเสริมทัพบ้างหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับก็ตอนนี้ได้มาแล้วห้าคนนะครับที่ Official ไปแล้วนะฮะแล้วก็สโมสรเองก็ประกาศข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะฮะก็มีใครบ้างอ่ะมีเดนิสบุชยานะครับกิติพงศ์ภูเดชเชือกแล้วก็จักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับ ก็เป็นสามแข้งที่ยืมมาจาก บี จี ปทุม แล้วก็ล่าสุดได้เด็กเก่ามาสองคนนะครับก็คือกฤษเดชเวทยาวงศ์นะครับที่หมดสัญญากับ พี ที ประจวบแล้วก็สรวิทย์พันทองนะครับที่หมดสัญญายืมตัวกับโปลิสเทโรนั่นเองนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวลือๆนะครับว่าเตรียมที่จะเสริมต่างชาตินะครับมีทั้งตำแหน่งกองหน้าแล้วก็ตำแหน่งกองหลังนะครับโดยมีข่าวว่ากองหน้าเนี่ยจะมีการ import มาจากเจลีกเลยนะครับอันนี้ผมเองก็ไม่ทราบอะไรเลยนะฮะว่าเป็นใครอะไรอย่างไงนะครับแต่ว่าก็พยายามไปเช็คข่าวตามเพจกลุ่มแฟนคลับของเมืองทองนะครับ ซึ่งเขาลือๆบอกว่ามีลุ้นได้ตัวบาเฟติมบี้โกมิสนะครับกองหน้าวัยสามสิบแปดปีชาวฝรั่งเศสนะครับจากคาวาซากิฟอนตาเล่นะฮะซึ่งตอนนี้ล่าสุดเจ้าตัวรู้สึกว่าจะมา มาอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะครับนะฮะซึ่งก็มีภาพหลุดๆออกมานะครับแต่ดูทรงแล้วก็น่าจะยากนะครับเพราะว่า ค่าเหนื่อยค่อนข้างจะแพงสำหรับโกมิสนะครับ ซึ่งเป็นข่าวมาจากเพจกลุ่มแฟนคลับของทางสโมสรนะครับที่ผมเองก็ไปหยิบเอามานะครับซึ่งก็ดีกรีเจ๋งเลยนะสำหรับโกมิสเนี่ยนะครับสมัยอยู่อัลฮิลาลนี่ก็ได้แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับแล้วก็คว้าดาวซัลโวในรายการนั้นได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าในดีลนี้อาจจะลุ้นยากหน่อยนะครับสำหรับโกมิสนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นอาลีซิโซโก้นะครับอดีตกองหน้าลำพูนนะครับอายุสามสิบหกปีเข้าไปแล้วนะฮะซึ่งล่าสุดเจ้าตัวหมดสัญญากับทางลำพูนวอริเออร์แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะครับผมเองก็ไม่มีข้อมูลเลยนะฮะในเรื่องตรงนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมไปด้วยนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจกับดีลนี้เลยนะครับว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพียงแค่เอาข่าวมาเล่านะครับมาจากข่าวเนี่ยมันมาจากเพจของกลุ่มแฟนคลับที่เขาวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรกันนะครับแล้วก็มันมีกระแสข่าวมาเล็กๆน้อยๆนะครับมีโอกาสที่จะได้ลุ้นเซ็นสัญญาเช่นเดียวกันนะครับแฟนๆเมืองทองว่าไงบ้างนะครับโอเคไหมกับสองดีลนี้นะครับถ้าได้มาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะก็ รอดูกันต่อนะครับเรื่องตรงนี้นะฮะเรื่องของตลาดซื้อขายไทยลีกนะครับ อ่ะไปต่อกันที่ข่าวทีมชาติกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกมอุ่นเครื่อง FIFA Day นะครับ ล่าสุดเขาก็จะจัดเป็นฟุตบอล Kings Cup ไปเลยนะฮะโดยจะเป็นระดับแมตช์แบบว่า International A Match เลยนะครับก็เก็บคะแนน FIFA Ranking ไปด้วยนะครับซึ่งก็จะเตะในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมนะฮะโดยสมาคมเนี่ยได้ประกาศสามทีมที่จะมาเข้าร่วมศึก Kings Cup แล้วนะครับก็มีใครบ้างล่ะก็มีซีเรียนะครับอันดับที่เก้าสิบสามของโลกนะครับทาจิกิสถานนะครับอันดับหนึ่งร้อยสองของโลกแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของโลกนะครับส่วนเรื่องของจังหวัดเจ้าภาพเนี่ยต้องรอก่อนนะครับซึ่งก็มีสามจังหวัดที่ยื่น bid มานะครับก็มีเชียงใหม่นะครับที่เคยจัดมาแล้วสองปีติดนะฮะจังหวัดเชียงรายแล้วก็รวมไปถึงจังหวัดสงขลาด้วยนะครับที่หลายๆคนก็อยากให้ไปเตะที่ภาคใต้บ้างครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับตอนนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันของสมาคมเองก็กำลังประสานงานแจ้งรายละเอียดต่างๆแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับก็ต้องให้ตรงตามข้อกำหนดด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันภายหลังนะครับก็รอติดตามดูสำหรับ ศึกบอล Kings Cup ที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เราเองก็ติดต่อทีมที่มาอุ่นเครื่องได้แล้วนะครับก็รอดูกันนะฮะอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu Prachaya อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ